สวัสดีคุณผู้ชมทุกตัวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ทุกคนสิครับผมคนมันจะเป็นตัวได้ไงจริงไหมครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งครับผมเป็นวันที่อากาศร้อนเอามากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมทำตัวให้เย็นๆกันด้วยนะครับอาบน้ำบ่อยๆนอนตากแอร์กันเลยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมา เล่นเกมนี่ครับ Happy Wheel ครับผม ครับ ไปเล่นกันเลยนะครับเล่นแก้เซ็งครับผม มีอะไรให้เล่นบ้างวะเนี่ย โหมีแต่ด่านไม่ค่อยมีด่านเลยครับผม เดี๋ยวแป๊บนึง แท็บเทคนี่ละกันครับผม อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ โอ้ยเล่นไงวะ เอาสัตว์เอ้ย โอเคครับผมจับหลักได้แล้วครับไปลุยกันเลยครับผมยาฮู สปีดด่านนี้ด่านสปีดบิดนะครับผม สู่ความเบื้องหวานไก่โพ้นเลยครับผม เละไม่มีชิ้นดีเลยครับ โอเคครับมาเริ่มใหม่ครับผม ชีวิตคนเราก็ล้มเหลวได้มันก็ต้องเริ่มใหม่ได้นะครับผมโอ้โหหล่อวะล่ะ อุ้ยสัตว์หัวขาดเลยเหี้ย โอ้ อะไรวะกูก็วิ่งแล้วนะจะเอาอะไรกับกูเนี่ย <laughs> ทิ้งลูกลงไปแล้วก็ลงตามลูกนะครับผมมา โอเคครับด่านนะครับรู้สึกว่าจะไม่รุ่งครับผมด่านนี้ โลบสวิงเป็นไงวะอ๋อไอ้นี่ครับผม ไงวะ โอ้ยสัตว์เอาใหม่ครับผม อ๋อน้องหมา จิบหาย เอาใหม่ครับผม เสียบตูดเลยครับผมเอาใหม่ โอ้ เล่นไงวะ จับได้แล้วครับผม โอ้ยสัตว์ทำไมข้ามไอ้เหี้ย โอ้ย ยังไม่ทันกระโดดเลย ฮึดฮึด ฮึด ไอสัตว์ไม่ข้ามโอ้เอาใหม่ เอาใหม่ครับผม ดีๆแล้ว ไม่ก่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ใส่ข้างห้อยเอาใหม่ครับผม วันนี้ว่าจะผ่านไหมเนี่ยเจี๊ย โอ้ มันจะผ่านไหมวะไอ้สัตว์ โอ้ โอ้อนาจใจจริงๆครับผมเปลี่ยนแล้วกันครับไม่ไหวแล้วไม่ทันได้กระโดดมันก็ร่วงทุกทีครับผม แท็บเทคแล้วกันครับผม เจอเฮ้ย อีกนิดหนึ่ง โอเคครับผมลงอย่างคล่องปื๊ดนะครับ Professional เป็นไง เอาไอ้สัตว์เอ้ยกับดักก็ไม่บอกกู โอ้ เอ้ยหน้าสมัด จอ ถอยหลังอย่าง เซียนนะครับผม อันนี้โอเคครับผมรู้หลักแล้วต้องรีบถอยเร็วๆเลย อุ้ย อุ้ย โอ้ไอสัตว์แทงหัว โอ้ นิดเดียวเองอ่ะ เจอเฮ้ย เอ้ยไปเร็วๆ อันน่า เฮ้ยรีบลงแบบดิจิตอล โอ้ยสัตว์กูไม่น่ากระโดดเลย เอาใหม่ครับผม ผ่านด่านหนึ่งก็ถือว่าเราบรรลุภารกิจนะครับผม หลายคนก็คงเปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจกับที่โรงเรียนนะครับผม อันนี้ผ่านมาแล้วครับผม เป็นไงต่อวะ เฮ้ย ปีนขึ้นไป จืดไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ครับผม อุ้ยเบรกเบรกเบรก อุ้ยเบรกเบรกเบรกเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ไอสัตว์เอ้ย นิดเดียวเองเอาใหม่ เอาใหม่ครับผมเมื่อกี้เกือบจะ ผ่านอยู่แล้วอ่ะ จะลงมาเป็นดิจิตอล ต้องถอยเร็วๆครับผม สภาพมึงยังขี่ได้อีกเนาะ ไปแบบช้าๆครับผม ขาแม่งติดอ่ะ เอาขาไปด้วยนี่แหละ จะคือ อันแน่โอเคครับ เราตัดชิ้นส่วนที่ทำให้ ถ่วงเวลาระหว่างทางแล้วครับผม จะคือ นี่ครับเป็นไง คนเทพเป็นไง อุ้ยนิดเดียวเองสัตว์เอ้ยเอาใหม่ดิ โอ้จะผ่านอยู่แล้วอ่ะ โอเคครับผม ลงเร็วๆเร็วๆเร็ว ขึ้นไปดี โอ้ ยังมีแถมเสียบกระบาลอีกนะ เจอ อ้าวโอ้โห เซอร์ไพรส์ครับผมยูฮู เจอ ไม่บาดเจ็บอะไรเลยครับผมเทปละ เจอ อย่า อุ้ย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  นิดเดียว เฮ้ยยังขยับได้อยู่ครับผม แต่มันไปไม่ได้ไอ้สัสเอ้ยเปลี่ยนด่านแล้วกันนะผม โอ้ไม่บรรลุเป้าหมายแล้ว มีอะไรเล่นอีกเนี่ย เสิร์ชอะไรคอนแล้วกันเอานี่แล้วกันนะผม ผมรักลุงนะครับ เอาเขาลุงไปดีครับผม ลุง ลุกสิครับผม ลุงครับ ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อครับผมลุงครับ อีลุงโอเคครับผม ลุงเขาลุกขึ้นมาสู้กับชีวิตต่อแล้วครับผม เอาใหม่ครับลุงลุกขึ้นมาผมรู้ลุงทำได้ ลุง สงสัยลุงเขาลุกมากไปหน่อยนะครับผม ชีวิตล่มสลายเลยครับ อย่าให้รู้ว่ากูบินได้ ไปเลย อย่า เป็นไงครับผม อันน่าไม่ได้แดกครับผม ลุกครับผมลุงต้องทำได้เชื่อผม ลุงทำได้เชื่อผม ลุงครับผมลุงทำได้ เดียวครับลุงผมรู้ลุงทำได้นี่แหละครับลุงลุยเลยครับลุง ลุงไปต่อได้ครับผม ลุงทำได้ลุงอย่าเพิ่งมาล้มตอนนี้ลุงเอาเลยลุงไปเลยลุง ลุงเละเลยครับผม ลุงบอกมันจะพาครูมาทำไมเนี่ยอยู่ดีของกูดีก็ดีอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ รันฮิวแมนรันแล้วกันนะครับ วิ่งคนวิ่งอะไรวะ กด Z กูกด C ได้มาครับผมไม่อยากกด Z นะครับ เฮ้ยเจอโอ้โหแม่งโหด ยาย เราก้าวข้ามผ่านดวงจันทร์ไปแล้ว ยังรอดไหมรอดไหม รอดเถอะครับผมรอดเถอะครับ อย่างนี้รอดเถอะครับผม โอ้ โหไอสัตว์มันจะแต่อะไรตั้งหนามึงกลัวกูไม่ผ่านหรือไงเหี้ย โอเคครับผมเราได้ก้าวข้ามผ่านดวงจันทร์แล้วเข้าสู่เส้นชัยอย่างสวยงามนะครับผมจะมีกี่คนที่ทำได้ครับผมไม่มี โอเคครับ มีด่าอะไรต่อยครับเนี่ย เดลาซันตาอีซาตานอีอะไรวะ อันนี้มาแนวพ่อลูกอ่อน โอ้โห มาไม่ จงไม่เสี่ยงเลยครับผมจะมาก็มานะครับ เอาละกูไปได้ ติดเงื้อแป๊บครับผม ผ่านได้นี่มันโคตรเทพเลยรู้เปล่า ต้องเปลี่ยนตัวละครครับ ผมรู้ลุงทำได้ ลุงทำได้ครับผมลุงนั่นแหละครับลุงทำได้ลุงทำได้ นี่ไงครับผมบอกแล้วว่าลุงทำได้ ลุงทำได้ ลุงทำได้ครับผมลุงทำได้ ลุงทำได้ครับผม อีสัตว์กู แหมผมจะเกลียดม้าก็ตอนนี้แหละครับผม โอ้อีสัตว์ม้านั่นหรออีเฟยอี ลุงโอ้ โหลุงบอกปล่อยกูมานิ่มๆไม่ได้เหรอ น่าจะเฮ้ย ทำเสียงหล่อนะ โอเคครับผมลุง แหลกสลายลงไปกับตาวู้ฮู้ นี่ครับลุงเขายังสู้ชีวิตต่อได้ครับผมเห็นไหมครับเนี่ย <laughs> โอเคครับผม <laughs> เครื่องลุงค้างครับ เออ <laughs> เต็มเต็มครับผม เมื่อกี้ยังได้อยู่เลยครับผม แน่เป็นไงคนเทพมีจริง โอ้ โอ้ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ แหลกสลายลงไปกับตา เละเลยครับผม จะผ่านไหมเนี่ย เจ๊ โอเคครับดูจากสภาพไม่ผ่านแน่นอนนะครับผม อันไหน โอเคครับผมเดี๋ยวก็ใกล้จะจบแล้วครับประมาณสัก10 นาทีเนี่ยแหละครับแต่ดูเหมือนว่าผมจะเลยแล้วนะครับผม ด่านเดียวครับด่านสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวไปกันแล้วครับผม ดาวเดอะเดย์ละกันนะครับชื่อดูมัน ก็จะเฮ้ โอ้โห ลงมางี้ตายเหอะครับผมจริง เอากูขึ้นไปขึ้นไป เอาผมขึ้นไปสิครับผม เสียงหล่ออีกแล้วนะ กูเป็นนักกระโดดทีมชาติเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีใครมา กระโดดผิดไปนิดนึงนะครับผมกระโดดลงเหวครับผม แหลกสลายลงไปกับตา วู้ วู้ วู้ฮู้ รู้เรื่องเลยครับผม อุ้ยถ้าเกิดกูไปด้านหลังอะ ซอมบี้แดกตับกูเสร็จ ไม่มีอะไรที่ เราทำไม่ได้ อ๋อมันให้กระโดดเชือกแน่ๆเลยครับผม โอ้โหดูจากสภาพแล้วไม่เจ็บหน้าดูครับผม ร้องแบบลั่นบ้านเลยอ่ะ เจ๊ มันไงกูโดดได้เจ๋งบู เอ้ยเกาะไม่ทันอ่ะ เอาใหม่ครับผม ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ โอ้ยสัตว์เอ้ย ชาติหน้าแล้วมั้งเนี่ย เป็นไง เป็นไงอันตูด หล่อมากเลยครับผม โอเคครับ Z แล้ว spacebar ผมกด spacebar แล้วก็ Z ครับผม มันถึงได้ไม่ปล่อยไงครับ เอาดีๆแล้วดีๆแล้ว เอาเจ้า เอาใหม่เลยโอ้ งั้นงอนด้วยจริงๆ จะเฮ้อนักกระโดดทีมชาติมาแล้วเฮ้อ <laughs> พูดเลยครับผม โอเคครับด่านนี้ผ่านผมสัญญาว่าผมจะจบแล้วครับผมจริงๆ บางคนต้องสงสัยว่ามึงบ่นเชี่ยอะไรนะครับผมนี่เป็นไงจับได้แล้วครับผม เจอ มาแบบพระเอกหนัง เจอ ต้องปล่อยปะวะไม่ปล่อยครับผมเราไปเรื่อยๆนะครับผม มาแล้ว ปล่อยไหมเนี่ยปล่อยดีไหมอ่ะมันต้องปล่อยไปเรื่อยๆนะครับผม เปิดเทอมก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับผมรวมทั้งตัวผมเองด้วยนะครับ ใครที่เกรดไม่ดีปีเทอมที่แล้วหรือเทอมที่แล้วก็ ปีนี้เริ่มใหม่ทำ นะครับผมเทอมนี้ก็เริ่มใหม่ลองใหม่ได้นะครับไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับคนเรานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye แล้วกันนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้ก็มาดูคลิปกันได้แล้วกันนะครับ bye bye แล้วกันครับผม bye bye ครับเจอกันวันหลังนะครับ